ได้กลิ่นหอมๆนะคะ จากในห้องนะคะ เราก็เลยเดินมาดูในครัวนะคะ แม่ทำอะไรกิน พาว้าว ว้าโอ้ย ว้าวน้ำเงี้ยวอ่ะ ว้าว นี่คือบ้านอยู่กันสองสามคนนะคะ
ลำดับต่อไปก็คือกินดีคะรออะไร
น่ากินมากอ่ะ